สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคน วันนี้มาเรียนวิชาคณิตศาสตร์กันนะคะ วันนี้คุณครูสอนเรื่องการหารทศนิยมกับจำนวนนับ โดยใช้ความสัมพันธ์ระหว่างทศนิยมกับเศษส่วนนะคะ วันนี้สอนโดยคุณครูพัชราพรพรหมศรีค่ะ นักเรียนเข้ามาแล้วอย่าลืมเช็คชื่อให้คุณครูด้วยนะคะ เช็คชื่อบอกชื่อบอกเลขที่บอกห้องให้เรียบร้อยนะคะ อ่าเข้ามาแล้วก็เช็คชื่อกันได้เลยค่ะ ก่อนอื่นเลยเรามาทบทวนเรื่องทศนิยมกับเศษส่วนกันก่อนนะคะ ทศนิยมหนึ่งตำแหน่งนะคะ ตัวส่วนของเราก็คือเลขสิบ ตัวเศษของเราก็คือเลขหลังจุดนั่นเอง ข้อนี้ ตัวส่วนคือเลขสิบ เลขหลังจุดก็คือตัวเศษก็คือเลขสอง ต่อไป เป็นทศนิยมสองตำแหน่ง ตัวส่วนของเราก็คือเลขศูนย์ เลขหลังจุดของเราก็คือห้าหนึ่งหรือว่าห้าสิบเอ็ด อ่า เขียนเป็นเศษส่วนได้ว่า ตัวส่วนของเราเป็นหนึ่งร้อย เลขหลังจุดก็คือตัวเศษ เศษห้าสิบเอ็ดส่วนหนึ่งร้อย ต่อไปเป็นทศนิยมสามตำแหน่ง ตัวส่วนคือ หนึ่งพัน อ่า ข้อนี้ เลขหลังจุดทศนิยมมีแค่สองตำแหน่ง แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เลขหน้าจุดก็คือ จำนวนเต็มของเราก็คือเลขแปด ตัวส่วนเป็นเลขหนึ่งพัน อ่า เลขหลังจุดก็คือสี่สิบห้า หรือ ถ้าเราจะทำให้เป็นจำนวน จากจำนวนคละให้เป็นเศษเกินก็ได้นะคะ ข้อนี้จะได้ว่าอย่างไรเอ่ย อ่า แปดพันสี่สิบห้า ล่างคูณหน้าบวกบน ล่างคูณหน้าบวกบน อ่า โอเคค่ะ ล่างคูณหน้าบวกบน แปดพัน หนึ่งพัน คูณแปดได้ แปดพัน บวกบนก็คือ สี่สิบห้า ก็เป็น แปดพันสี่สิบห้า นั่นเอง อ่า เมื่อนักเรียนทบทวนแล้วก็เข้าใจเรื่องความสัมพันธ์ของ ตัวส่วน เรียบร้อยแล้วนะคะ เราไปทำ แบบฝึกหัดกันเลยค่ะ อ่า อันนี้เป็นการพิจารณาผลหารของ ศูนย์จุดแปด หารด้วย สอง จากรูปภาพนะคะ อ่า ตัวอย่างของเราเป็นทศนิยม หนึ่ง ตำแหน่งใช่ไหมคะ ทศนิยม หนึ่ง ตำแหน่งมีส่วนเป็น เลข สิบ อ่า ดังนั้นรูปภาพของเราอ่ะลูก สี่เหลี่ยมนี้ก็ต้องโดนแบ่ง เป็นสี่ช่อง เพราะว่าส่วนของเราเป็นเลข สิบ นะคะ เป็น สิบ ส่วน อ่า แล้วเราจะ ระบายสีแค่กี่ช่องเอ่ย ระบายสีแค่ แปด ช่องใช่ไหมคะ แปด ส่วน สิบ หรือ ศูนย์จุดแปด จากโจทย์ที่เรากำหนดให้ใช่ไหมคะ อ่า ต่อไป เราก็จะเอา ศูนย์จุดแปด นี่แหละค่ะ มาแบ่งเป็นสอง กลุ่มเท่าๆกัน อ่า นักเรียนดูที่คุณครูระบายสีส้ม อ่า คุณครูระบายสีส้มทั้งหมด มี แปด ช่องใช่ไหมคะ จากทั้งหมด สิบ ช่อง คุณครูตีกรอบ เป็นสีแดง อันนี้คือหนึ่งกลุ่ม คุณครูใช้กรอบเป็นสีส้ม อันนี้ก็หนึ่งกลุ่ม กี่ช่องลูก หนึ่ง สอง สาม สี่ ศูนย์ จุดสี่ อ่า จากทั้งหมด ศูนย์จุดแปด อ่า ดังนั้น ศูนย์จุดแปด แบ่งเป็นสองกลุ่ม อันนี้คือหนึ่ง กลุ่ม สีแดงคือหนึ่งกลุ่ม สีส้มก็คือหนึ่งกลุ่ม ก็เป็นสองกลุ่มเรียบร้อย เท่าเท่ากัน จะได้เท่าไหร่ อ่า นี่คือกลุ่มเดียว กลุ่มเดียวเท่าไหร่ลูก ศูนย์จุดสี่ ใช่ไหมคะ อ่า ดังนั้นจากภาพแสดงได้ว่าส่วนที่ระบายสีก็คือ ศูนย์จุดแปด คือตรงนี้ อ่า ศูนย์จุดแปด แบ่งเป็นสองกลุ่ม อ่ะ คุณครูแบ่งแล้ว จะได้กลุ่มละเท่าไหร่ ก็นี่ไง หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็คือ ศูนย์จุดสี่ นั่นเอง อ่า อันนี้ดูคำตอบจากรูปภาพ ต่อไป ถ้าไม่มีรูปภาพให้ลูกทำอย่างไร ถ้าไม่มีรูปภาพให้ทำอย่างไร ให้เปลี่ยนจาก ทศนิยมตัวนี้ลูก ให้เป็นเศษส่วน อ่า อันดับแรกเลยดูก่อนว่าเป็นทศนิยมกี่ตำแหน่ง หนึ่งตำแหน่งใช่ไหมคะ ตัวส่วนของเราก็คือเลข สิบ ต่อไปเลขหลังจุดก็คือตัวส่วน อ่า ก็จะเป็นเศษแปดส่วนสิบ อ่า เรียบร้อยแล้ว ต่อไปถ้าเราจะทำจำนวนนับให้เป็น เศษส่วนเราก็เติมเลขหนึ่งลงไป อ่า ต่อไปเปลี่ยนเครื่องหมายลูก เปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นคูณ แล้วก็กลับเศษเป็นส่วน ส่วนกลับ ก็คือเศษหนึ่งส่วนสองนั่นเอง อ่า เศษหนึ่งส่วนสอง ต่อไป เลขสิบเราจะไม่ตัดนะคะ ตัวส่วนเราจะไม่ตัดนะลูก คุณครูเห็นหนึ่งตัวที่ตัดได้ก็คือเลขสอง สองตัดตัวมันเองได้หนึ่งครั้ง สองตัดเลขแปดได้สี่ครั้ง ก็เป็นเศษ สี่ส่วนสิบ หรือ ศูนย์จุดสี่ นั่นเอง ตอบ ศูนย์ จุด สี่ อ่า ข้อนี้ค่ะ อ่า ต่อไปเรามาดูตัวอย่างของทศนิยม สองตำแหน่งกันบ้าง ทันไหมเอ่ย อ่า เดี๋ยวคุณครูให้แคปหน้าจอนะคะ ถ้าไม่ทัน อ่า เมื่อนักเรียนพิจารณาผลหารของ ศูนย์จุดศูนย์หก หารด้วย สาม อ่า ศูนย์จุดศูนย์หก ทศนิยม สองตำแหน่งเราเติมตัวส่วนเลยค่ะ ต่อไปเลขหลังจุดก็คือตัวเศษนั่นเอง เศษหกส่วนหนึ่งร้อยหารด้วยสาม อ่า เรามาทำเลขสามให้เป็นเศษส่วนกันค่ะ เราก็เติมเลขหนึ่งเข้าไป ต่อไปเปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นคูณ คูณด้วยส่วนกลับ ส่วนกลับของเศษสามส่วนหนึ่งคือ เศษ หนึ่งส่วน สาม อ่า คุณครูเห็นแล้ว จับคู่ตัดได้หนึ่งตัว คุณครูใช้แม่สามในการตัด สาม หนึ่งเป็นสาม สาม สองเป็นหก สองกับหนึ่งร้อยจริงๆตัดกันได้ลูก แต่ ในกรณีที่เราทำให้เป็นทศนิยมอ่ะ เราไม่ต้องตัดนะคะ อ่า ก็ตอบเลยค่ะ เศษสองส่วนหนึ่งร้อยหรือ ศูนย์จุดศูนย์สอง ทำไมคุณครูตอบ จุดศูนย์สองลูก ทำไมคุณครูไม่ตอบสอง เพราะเราต้องการเป็นทศนิยมสองตำแหน่ง ดังนั้นเราจึงเติม เลขศูนย์ในหลักส่วนสิบนะคะ เพื่อให้เลขสองอยู่ในหลักส่วนร้อย ข้อนี้ตอบ ศู นย์จุดศูนย์สอง นะคะ อ่า ต่อไป เรามาดู การหารทศนิยม สามตำแหน่งกันบ้าง การหารทศนิยม สามตำแหน่ง ตัวส่วนของเราเป็นเลขอะไรเอ่ย จำได้ไหม จำได้ไหมคะ ตัวส่วนของเราเป็นเลข หนึ่งพัน ตัวส่วนของเราเป็นเลข หนึ่งพัน เราก็เติมไปก่อนเลยค่ะ หนึ่งพัน อ่า เลขหลังจุดทศนิยมก็คือตัวเศษ เลขหลังจุดของเราก็คือตัวเศษก็คือ ห้า ร้อย สี่ อ่า ต่อไป เราก็เติม เลขหนึ่ง เติมส่วนหนึ่งให้หก เพื่อที่จะให้หกเป็น เศษส่วนด้วยเหมือนกัน แล้วเราก็เปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นเครื่องหมายคูณ คูณด้วยส่วนกลับเหมือนเดิม เศษหกส่วนหนึ่ง ส่วนกลับคือ เศษ หนึ่งส่วนหก อ่า เขียนเลยค่ะ เศษหนึ่งส่วนหก อ้าว คุณครู จะต้องตัด ไหม ข้อนี้ตัดไม่เอ่ย ตัดได้ค่ะ อ่า เราก็ หารยาวค่ะ ห้าร้อยสี่ ตัดด้วยหก หกไปตัดห้าไม่ได้ ข้ามไป เลขห้าเมื่อกี้เรายังไม่ได้ใช้ใช่ไหมคะ ห้าไปใช้กับศูนย์ก็เป็นห้าสิบ ท่องสูตรคูณเลยลูก หก หนึ่ง หก หก สอง สิบสอง สามสิบแปด หก สี่ ยี่สิบสี่ หก ห้า สามสิบ หก หก สามสิบหก หก เจ็ด สี่สิบสอง หก เท่าไหร่เอ่ย หก หนึ่ง เป็นหก หก สอง สิบสอง หก สามสิบแปด หก สี่ ยี่สิบสี่ หก ห้า สามสิบ หก หก สามสิบหก หก เจ็ด สี่สิบสอง หก แปด หก แปด สี่สิบแปด ห้า หก แปด สี่สิบแปด ลบกันเหลือ เหลือเท่าไหร่ลูก เหลือสอง นะคะ เลขแปดวาง ตรงเลขศูนย์นะ เพราะว่าเมื่อกี้เราใช้ห้าสิบนะ เราไม่วางตรงเลขห้านะคะ หก แปด สี่สิบแปด สี่สิบแปด ไปลบห้า เหลือสอง อ่า เราดึงเลขอะไรลงมาลูก ดึงเลขสี่ลงมา อ่า ท่องแม่หกต่อเลย หก หนึ่ง หก หก สอง สิบสอง หก สาม สิบแปด หก สี่ ยี่สิบสี่ อ่า หมดไหมคะ หมดแล้วไม่มีตัวดึงแล้วด้วย ศูนย์ ศูนย์ ไม่มีเศษด้วย อ่า ดังนั้น หก ตัดตัวมันเองก็คือหนึ่ง ตัดห้าร้อยสี่ได้ แปดสิบสี่ แปด เศษแปดสิบสี่ส่วน หนึ่งพัน นะคะ ต่อเป็นทศนิยม ศูนย์จุด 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 ศูนย์ แปด สี่ อ่า เราต้องเติม ศูนย์ ในตำแหน่งหลักส่วนสิบด้วย เพราะไม่อย่างนั้นเราจะ ได้ไม่ครบตำแหน่งนะคะ อ่า ตอบค่ะ ศูนย์จุด ศูนย์ แปด สี่ อ่า เวลานักเรียนทดนะคะ ให้ไปทดด้านหลังสมุดนะลูก อย่ามาทดใกล้ๆแบบนี้นะ มัน มันไม่เรียบร้อยนะลูก อ่า ของคุณครู อันนี้คือกระดาษของคุณครู อันนี้คือกระดาษทดของคุณครูนะคะ อ่า ใครเข้าใจแล้ว ให้ลูกกดหัวใจมาได้เลย เดี๋ยวคุณครูจะให้การบ้าน วันนี้คุณครูให้การบ้านแค่สองข้อ ให้ลูกแสดงวิธีทำตามแบบของคุณครูเลยนะคะ เลียนแบบของคุณครูนะคะ อ่า ข้อที่หนึ่ง เป็นทศนิยม หนึ่งตำแหน่ง ถึงแม้ว่าจะมีเลข หนึ่ง อยู่หน้าจุดหรือว่าจำนวนเต็มก็ตาม แต่ส่วนของเราก็ยังคงเป็นเลขสิบนะ เพราะว่าเลขหลังจุดของเราแค่หนึ่งตำแหน่งนะคะ ต่อไปข้อที่สอง เลขหลังจุดของเรา คือหนึ่งแปดใช่ไหมคะ ดังนั้นข้อนี้ตัวส่วนของเราคือเลขอะไรลูก เลขหนึ่งร้อยนะคะ อ่า แล้วก็หก ไปตัดหกร้อยสิบแปด ให้ลูกไปทดในกระดาษนะคะ ส่วนข้อที่หนึ่ง หก สิบหก ตั้งแล้วตัดด้วยสอง อันนี้ทำได้ง่ายๆลูก ท่องสูตรคูณแม่สองก็ได้ อ่า แต่หกร้อยสิบแปดน่ะ ให้ลูกไปตั้งเป็นหารสั้นหรือหารยาวในกระดาษทดก็ได้นะคะ วันนี้คุณครูฝากการบ้านไว้แค่สองข้อนะคะ สำหรับวันนี้การเรียนการสอนของคุณครูจบไว้แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ